สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซเฟส Love Tarot นะคะ วันนี้หัวข้อที่แม่หมอมาทำคลิปก็คือ คนที่คุณรอคอยเขาอยู่มีโอกาสที่จะได้มาเจอกันหรือเปล่านะคะ มาดูซิว่าคุณรอใครอยู่ ก่อนอื่นแม่หมอขอดูพลังงานของคุณสองคนก่อนนะ ขอดูขอเช็คความสัมพันธ์ก่อน เป็นแบบไหนแนวไหน Five of Cups The Chariot อัศวินถือเหรียญ The Fool ราชาถือดาบ แม่หมอดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เป็น เป็นคนที่ไกลกันอะ The Fool กับ The Chariot อะ บ่งบอกถึงคนไกลกันเนาะ อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศได้ ตอนนี้ยังนิ่งๆนะ ตอนนี้ยังนิ่งๆ แต่ก็มีโอกาสที่จะได้เจอกัน ในเร็วนี้นะ มีโอกาสที่จะได้เจอกัน เจอเขาเนี่ยบอกเลยว่าคุณเห็นเขาแล้วคุณประทับใจเขามากเลย แล้วทีนี้พอเขาเงียบไปหรือเขา เขาไปอยู่จุดของเขาเนี่ย คุณรู้สึกคิดถึงเขา คุณรู้สึกคิดถึงวันเวลาที่ ที่เคยแบบได้พูดได้คุยกัน ที่เคยได้ทำงานร่วมกัน ที่เคยได้คบกันอะไรก็ตามอ่ะ คุณนึกถึงอดีตช่วงนั้น จนทำให้คุณแบบเกิดมันเหมือนเนี่ย เหมือนนางไพ่เนี่ย อืม แบบไม่สดชื่นเลย รู้สึกว่าตัวเองก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมนี่แหละ แต่ในใจมัน ในใจของคุณมัน มันเหมือนห่อเหี่ยว คิดถึงเขา ถามว่าเศร้ามากไหม ก็ไม่ได้เศร้าขนาดนั้น แต่มันเป็นความคิดถึงที่ ที่แบบเบื่อเบื่อว่าทำไมไม่ ไม่เจอกันอีกเลย คือพูดง่ายๆอ่ะ ต้องเขาเท่านั้น ต้องเขาเท่านั้น แล้วก็คุณประทับใจเขา คนคนนี้บอกเลยคุณประทับใจเขา เขาเป็นคนเก่ง เป็นคนเก่ง เป็นคน smart เป็นคนแบบ ถ้าเป็นผู้ชายนะจะ smart จะเท่ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ลักษณะนั้นแหละ smart เท่ แล้วก็ขี้เล่น เหมือนช่วงจังหวะที่เขาดูขรึม เขาก็โหดูมีเสน่ห์มากๆอะ แต่ช่วงจังหวะที่เขาเล่นเนี่ย เขาก็แบบ เออ เขา เขาเป็นคนที่ friendly เขาเป็นคนที่แบบเข้ากับคนได้ทุกคนน่ะ จริงๆ คนคนนี้น่าคือเสน่ห์น่าหลงไหลล่ะ คุณน่าจะหลงเสน่ห์เขาไปแล้ว ยามนิ่งก็คือนิ่งแบบ โอ้โห แบบมาดเหลือกินมากๆ คือทำไมเธอได้ perfect ขนาดนี้ล่ะ สิ่งที่แม่หมอเห็นน่ะ นี่แหละทำให้คุณได้ ได้ ได้ถึงมีการคิดว่า เออ ทำไมเมื่อไหร่ถึงจะได้เจอกัน ได้เจอหน้ากัน ได้ แต่ แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นนะอาจจะยังไม่ได้ติดต่อกัน ยังไม่ได้ติดต่อกันแบบเป็นจริงเป็นจังอะถึงถึงอยากที่จะได้เจอ ถึงอยากที่จะแบบอยากเห็นอยากเจอ แต่ถ้าเท่าที่รู้นะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆ บุคลิกเขามีได้ได้แบบหลากหลายบุคลิกมากๆ ยามที่เขาทำงาน ยามที่เขา เอ่อ ต้องใช้ความคิดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ดูแบบ โอ้โห เท่มาก สำหรับคุณนะ เท่มากเลย แล้วแม่หมอมาดูความรู้สึกของเขาก่อนว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างตอนเนี้ย เดี๋ยวค่อยไปถามว่าจะได้เจอกันไหม ตอนนี้ห่างกันไปแล้วล่ะ เพราะไพ่เดินทางของเขาเยอะมาก เขาน่าจะเป็นคนที่เดินทางเยอะ เดินทางไกลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ The Emperor Death ราชินีถือเหรียญ สิบเหรียญ ยังไงกันเนี่ย ยังไงกันเนี่ย Six of Wands แล้วก็ สี่เหรียญนะคะ สิ่งที่เขามีให้กับคุณนะ แม่หมอมองว่าเขา เขา เขามองว่าคุณมีเสน่ห์อะ เขามองว่าคุณมีเสน่ห์ เขามองว่าคุณทำงานเก่ง เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบเรียบหรูดูแพง ดูสิ ไพ่เหรียญขึ้น แล้วก็เนี่ย คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง The Emperor กับสี่ไม้เท้าอะ บ่งบอกชัดเจนเลยว่า เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ขยัน ทำงานเก่ง คล่อง ว่องไว ประทับใจ ประทับใจคนคนนี้ ประทับใจคุณน่ะ แล้วเป็นคนที่นิ่งด้วย มี มีบุคลิกบางบุคลิกที่คล้ายๆเขาคือ คือเก็บอารมณ์ได้ ไม่กระตกกระตาก มีความนิ่งมากพอ มีการวางตัว แต่งเนื้อแต่งตัวดี หรูหรา หรูหรา ใส่เสื้อผงเสื้อผ้าเนี่ย แบบเนี้ยบ อาจจะแบบชอบของแพงด้วยนะ เขามองคุณแบบนั้นนะ ไม่รู้ว่าคุณจะใช้ของแพงไม่แพงไม่รู้ แต่เขาสิ่งที่เขาเห็นน่ะ ที่คุณได้เลือกใช้อ่ะ ใน ในชีวิตของคุณที่เขามองเห็นนะนะ มันดูแบบ ลักชัวรี่ มันดูแบบ ดูแพง ดูสวย ดู ดูหล่อ ดูเป็นคนมั่งมี ดูเป็นคนมั่งมีอ่ะ แล้วก็สิ่งที่เขามองก็คือเป็นคนที่ลึกลับมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ลึกลับ เข้าถึงยาก อันจริงๆเข้าถึงยาก เดทกับ กับราชินีถือเหรียญอะ ถ้าประกบกันด้วยนิสัยใจคอแล้วเนี่ย ใครก็เข้าถึงยากมากอะ ไม่รู้เลยว่า เออ จะสามารถจีบได้หรอ ไม่รู้เลยว่าจะสามารถคุยได้หรอ อะไรแบบนี้ แม้กระทั่งจะคุยกันเป็นเพื่อนสนิทอย่างเงี้ย เขาก็ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ ไม่กล้าที่จะเปิด ไม่ใช่ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ เขาไม่กล้าที่จะเปิดความรู้สึกในใจของเขาไปในเรื่องของความรักที่ ที่เป็นความรักกันจีบกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขามองคุณแบบผู้ใหญ่อะ จริงๆเขาก็น่าจะเป็นผู้ใหญ่ด้วยนั่นแหละ สิ่งที่แม่หมออารมณ์ความรู้สึกของเขาที่สัมผัสได้มาเนี่ย เขาก็น่าจะเป็นผู้ใหญ่ นิสัยใจคอบุคลิกของเขานะออกแนวแบบ อยู่ในช่วงของวัยที่ที่กำลังพัฒนาตัวเองอะกำลังสร้างฐานะอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็มองคุณเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ทีนี้พอมันมาอยู่ในช่วงช่วงกลางๆอะเนาะช่วงกลางๆในการช่วงที่แบบเรากำลังจะสร้างอะกำลังจะสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวหรือสร้างสิ่งที่ตัวเองต้องทำคือมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตอะต่างคนต่างมีเป้าหมายในการใช้ชีวิต ก็เลยมีความรู้สึกว่ามองกันแบบประทับใจ มองกันแบบประทับใจแล้วเขาประทับใจคุณมากว่าแต่งตัวดี แต่งตัวดีสวยเรียบหรู ถ้าผู้ชายก็ ถ้าเป็นผู้ชายก็แบบดูแพงอ่ะเขาเขาก็มองคุณแบบนั้นนะว่าคุณแต่งตัวดีอ่ะ เลือกเลือกของที่ที่จะใช้ก็เลือกที่แบบ มันจะต้องคุ้มค่าที่มันจะต้องดูดีมันไม่ต้องไม่กิ๊กก๊อกอันนี้แม่หมออ่านถึงแสดงว่าแสดงว่าเขาเนี่ยน่าจะมองแค่ภายนอกของคุณแหละยังไม่ได้สนิทยังไม่ได้สนิทว่านิสัยจริงๆของคุณคืออะไรแม่หมอถามว่าเขาเขาคิดยังไงกับคุณอ่ะเขามองแต่ภายนอกทั้งนั้นเลยเขามองแต่รูปลักษณ์ภายนอกแล้วเขาก็มีความรู้สึกประทับใจในรูปลักษณ์ภายนอกของคุณด้วยแล้วคุณเขามองว่าคุณเป็นคนจัดการทุกอย่างได้ดีนะ The Emperor อ่ะเป็นเป็นเหมือนรู้งาน <laughs> รู้งานทุกอย่างเป็นหัวหน้าคนอื่นได้เป็นคนที่สามารถคุมคนอื่นได้มีประสบการณ์ในการทำงานนี่ในสิ่งที่เขามองคือเขาประทับใจในเรื่องทางกายภาพล้วนๆแล้วก็เรื่องของการที่คุณประสบความสำเร็จ ในชีวิตเขามองว่าคุณไม่เดือดร้อนอะไรอะตอนนี้การใช้ชีวิตของคุณก็คือเหมือนทำตามเสียงเรียกร้องหัวใจ ได้ ได้ใช้ชีวิตให้มีความสุขได้ยิ้มแย้มได้อยู่กับเพื่อนๆได้อยู่กับครอบครัวมีความสุขกับครอบครัวมีความสุขกับเพื่อนๆเขาก็รู้สึก คุณเป็นคนแบบนั้นอะโอเคแล้วเก็บตัวด้วย แล้วเขาจะเข้าถึงคุณได้ไหมเนี่ยดูแล้วเขาเขารู้เลยว่าคนคนนี้เข้าถึงยาก ตัวเขาอะรู้ว่าคุณเข้าถึงยากหนึ่งมีมีความลึกลับสองเก็บตัวสามโคตรนิ่งเลย <laughs> แบบนี้นะนิ่งมากๆนิ่งจนไม่รู้ว่าเอ๊ะ เขา เขาคิดยังไงบางคนนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คนคนนั้นของคุณน่ะเขาจะมองว่าคุณเป็น คือดูแพงอ่ะเออคนที่ดูแพงเนี่ยอย่างน้อยอ่ะจะหาคนที่จะเข้ามาถึงเขาอ่ะมาถึงคุณน่ะได้ยาก เพราะว่าถ้าเป็นเขาเป็นฝ่ายชายแม่หมอจะยกตัวอย่างนะเขาจะเขาจะรู้สึกเข้ากับคนที่เป็นผู้น้อยได้ง่ายมากๆคุณสังเกตนะ เขาจะเข้ากับคนที่เป็นผู้น้อยเขาได้มากๆเลย คุณจะสังเกตเวลาเขาจะคุยกับใครเนี่ยเวลาคุยกับคุณเขาจะเหมือนเป็นทางการแต่เวลาคุยกับคนอื่นลูกน้องหรืออายุเด็กกว่าหรืออะไรเงี้ยเขาจะล้อเล่นได้อะไรได้ นั่นแหละคือส่วนที่เขาไม่ได้ว่าเขารังเกียจอะไรคุณนะแต่เขาเลือกที่จะวางสถานะของคุณน่ะแบบว่าไม่กล้าเล่นไม่กล้าที่จะคุยเล่นคุยล้อไม่กล้าที่จะหยอกล้ออะไรมากมายนะคะแล้วมาดูคุณล่ะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา The Star The Star คุณก็รู้สึกว่าเขาอะ <laughs> Queen of Cups ประทับใจเขารักเขาแหละนะ The Lover ออกมาเลยเห็นไหม ไปแล้ว หัวใจคุณไปแล้ว ไปอยู่กับเขาแล้ว ดี สามถ้วยดูดิ แล้วก็หนึ่งดาบ หัวใจคุณไปอยู่กับเขาแล้วล่ะ เอาง่ายๆอ่ะ Six of Pentacles หัวใจคุณไปอยู่กับคนคนนี้แล้ว ทำยังไงดีทีนี้ เขาหน้าตาดี เขา เขาหล่อ เขาสวย เขาน่าประทับใจมากๆ เขาเป็นคนที่ให้ความสุขกับคุณได้ ให้ความสุขทางใจมากๆเลย คุณเห็นเขาแล้วคุณก็ยิ้ม คุณก็แบบรู้สึกพอเห็นเขาแล้วคุณรู้สึกว่าประทับใจ หรือวันใดที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเจอเขาเนี่ย คุณจะต้องแบบดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองแบบหันกลับมารักตัวเองด้วย อะไรด้วยหลายๆอย่าง เหมือนมีความรัก เหมือนเป็น เหมือนเป็นวัยหนุ่มสาว เหมือนสิบสี่อีกครั้งหนึ่ง เอาง่ายๆคุณประทับใจเขาแบบนั้นเลย The Lover The Lover ก็คือว่าไม่แน่ใจในความรักในครั้งนี้ คุณนะไม่แน่ใจหรอกว่าการ การที่คุณรักเขา การที่คุณชอบเขาเนี่ย เขาจะรักจะชอบตอบเราหรือเปล่าอะ แต่มันมีความประทับใจเกิดขึ้น แต่ไม่รู้ว่าในอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไง ในส่วนของอนาคตคุณก็ คุณก็มองนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะ จะไม่มองเลย ว่าเออ เฝ้า เฝ้าคิดถึง แล้วก็เฝ้าแบบเหมือนรอคอยอะ ไพ่สามไม้เท้าว่า ว่าเมื่อไหร่จะเจอ ถ้าเจอกันแล้วเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณนะคิดอยู่ในใจกับเขาอะ คุณจะแสดงกับอาการแบบเพื่อน คนรู้จัก เพื่อนที่ทำงาน เพื่อนที่รู้จักที่ทำงานเดียวกัน องค์การเดียวกัน องค์กรเดียวกัน ทำได้แค่นั้น มันคือความชัดเจนของคุณนะ คุณรู้สึกว่าเป้าหมายของคุณจริงๆนะ คุณอยากที่จะเป็นเพื่อนกับเขาก่อน ในใจลึกๆอะ แต่ถ้าถามว่าล้วงลึกเข้าไปอีกเนี่ย ไม่ใช่เพื่อนอะ รัก <laughs> ประมาณนั้นเลย แต่จริงๆอะ ก็คือจะต้องแสดงอาการว่าเป็นเพื่อนกัน เจอกัน เฮ้ย ไปกินข้าวกันเถอะ เอ้ย เดี๋ยวไปเลี้ยงร้านนั้นนั้นนี้ อะไรอย่างเงี้ย ไปในแนวนั้น ไปในแนวแบบแอบ แอบรักเพื่อน แอบรัก เอ่อ คนที่ทำงานอะไรแบบนี้เลยนะ ที่แม่หมอเห็น เขาอาจจะเป็นคนที่เดินทางเก่ง นานๆทีมาเจอกัน นานๆทีเข้าออฟฟิศอะไรก็ได้ ได้ประมาณนี้ก็ได้หมดเลย แต่ที่แม่หมอถอดรหัสหัวใจคุณแล้วว่าคุณน่ะรักเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทำอะไรไม่ได้เนาะ ได้เป็นเพื่อนไปก่อน แล้วแม่หมอให้ไพ่ช่วยสรุปสักห้าใบแล้วกันนะ ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อ่ะ ในการสรุปของไพ่แม่หมออยากจะให้ไพ่แนะนำไปในตัวด้วย Page of Wands The Hierophant King of Cups Strength ดูสิ ดูไพ่ออกมาแต่ละใบ มีเด็กอยู่ใบเดียว ที่เหลือผู้ใหญ่ล้วนๆ อัศวินถือถ้วย ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มัน มัน มันเป็นสิ่งที่ดี ไพ่บอกว่าเด็กถือไม้เท้าเป็นสิ่งที่ดีนะ ที่ทำให้คุณได้หันกลับมารักตัวเองใช่ไหม คุณได้รู้สึกว่า เออ คุณได้มองกระจก คุณได้อยู่ในกระจกนานขึ้นน่ะ คุณได้ปราณีตในการแต่งตัวมากขึ้น คุณได้ใส่ใจกับตัวเองมากขึ้นน่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทำให้ตัวเองได้ ได้มี action แล้วคุณก็รู้สึกว่าเหมือน เหมือนคุณได้รับพลังงานของเขามา ถึงแม้ว่า เออจะไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากมาย หรือคบอะไรกันนะ แต่คุณรู้สึกคุณมีพลังงาน คุณรู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คุณรู้สึกเหมือนกับเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะ เป็นเด็กที่แบบเอออยากทำนู่นทำนี่ จริงๆมันเป็นแบบนั้นจริงๆในความรู้สึกของคุณ แต่ส่วนที่เหลือคือถ้ามันเป็น ถ้ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ที่มันง่ายเหมือนเมื่อก่อนก็คือว่าช่วงไม่รู้นะ คุณต้องผ่านช่วงวัยรุ่นมาแล้วแน่นอน ที่สุดเจ้าของคลิปวันนี้คุณต้องผ่านช่วงวัยรุ่นมาแล้ว แล้วช่วงนี้ของคุณก็อาจจะเป็นช่วงของวัยทำงาน ช่วงของการเริ่มต้นชีวิต ภาระหน้าที่ทุกอย่างที่จะต้องดูแลอยู่ในมือของคุณมันมากกว่า มันมากกว่าเด็กวัยรุ่นนะเนาะ จริงๆเด็กวัยรุ่นนะเขาไม่มีอะไรนอกจากว่า นอกจากว่าเขาก็มุ่งเน้นไปที่ความรักโดยเรื่องเดียวเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจริงๆ แต่คุณไม่ใช่อยู่ในช่วงนั้นน่ะ คุณมีงาน คุณมีความรับผิดชอบส่วนอื่น โดยเฉพาะพลังงานวันสองวันนี้แม่หมอเห็นถึงคนที่แบบต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างในชีวิตด้วยอ่ะ แล้วก็ คุณน่าจะเป็นคนเก่งคนหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่แม่หมอเห็นมันจะยากนิดนึงที่จะ ยากนิดนึงที่จะแบบคบกันน่ะ เพราะอะไร เพราะว่า เพราะว่าคุณเก่งอ่ะ คุณเป็นคนเก่ง เท่าที่เขามองคุณเนี่ยแสดงว่าไพ่ที่เขามองคุณน่ะ แม่หมอก็รู้แล้วว่าเออ คุณน่าจะเป็นคนเก่งคนหนึ่งอ่ะ คนเก่ง คนดูดี ดูแพง อะไรแบบเนี้ย มันจะเข้าถึงยาก เขาจะประหม่า เขาจะไม่กล้า เอาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย ฝ่าย ฝ่ายเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะ เขาจะรู้สึกประหม่าทุกครั้งเมื่อเจอคนที่ดูแพงมากขนาดนี้ ดู professional professional ในเรื่องการงาน การเงิน ทุกอย่างเลย แล้วก็ดูเหมือนจะไม่สนใจความรักด้วยซ้ำ เขาไม่รู้เลยว่าคุณจะสนใจความรักหรือไม่สนใจ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบ เอ่อ มี action กับตัวเองอะ มี passion กับตัวเองอะ คือคล้ายๆว่ารักตัวเองมากพอ รักตัวเองมากพอเป็นวัยผู้ใหญ่ มีความรู้ มีความรู้ เวลาพูดอะไรออกมาเนี่ยมีหลักการมากๆ และในความรักในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขาเองก็น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่พูดและมีหลักการ แล้วก็เป็นคนที่อายุ อืม แม่หมอจะไม่บอกว่าอายุเยอะนะ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องอายุเยอะแหละ เพราะว่าคนที่อายุเยอะเนี่ยเขาจะโฟกัสเรื่องความรักน้อยมากๆ ให้คุณเขาให้คุณคิดถึงเขาขนาดไหน ก็ตาม เขาจะโฟกัสที่เรื่องงานแล้วก็เรื่องการพัฒนาตัวเองอะเป็นหลักใหญ่ ในเรื่องความรักก็ถามถามว่าทุกคนนะมีไหมก็ก็มีนะ แต่บางครั้งในช่วงเวลาหนึ่งอะมันจะไม่มีเลย มันจะเป็นเรื่องของการที่โฟกัสไปแต่เรื่องงานอย่างเดียวเลย แม่หมอก็เชื่อได้ว่าเขาเองก็เป็นแบบนั้น เขาเองก็แบบเหมือนโฟกัสที่ความสำเร็จของตัวเอง แล้วเขาก็ดันมองคุณว่าเป็นเหมือนกันกับเขาด้วย เลยทีนี้ทำยังไง ทีนี้ก็เหมือนไม่ได้คลิกกัน เหมือนไม่ได้พูดคุยอะไรกันเลย นอกจากว่าจักรวาลจะจัดสรรเวลาให้มาเจอกัน พอจัดสรรเวลาให้มาเจอกันก็ไปทานข้าวกับหมู่คณะไปกันหลายคนเนี่ยก็ได้จะได้ประมาณนั้นน่ะ แต่ความรู้สึกดีๆก็ติดติดอยู่ในใจกันและกันไปตลอดนั่นแหละนะคะ ก็เป็นอะไรที่จริงๆพลังงานแต่ละวันก็ก็ก็แปลกแตกต่างกันออกไปนะ วันนี้ก็ดูเป็นผู้ใหญ่เนาะวันสองวันนี้ดูเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แล้วก็มีความรักแบบผู้ใหญ่ใช้ชีวิตแบบผู้ใหญ่เอาจริงๆเก็บเกี่ยวคลิปที่แล้วแม่หมอก็บอกว่าจักรวาลส่งความรักความรู้สึกดีๆมาให้ใครสักคนก็ไม่มีความบังเอิญเนาะ เจ็ดพัน แปดพัน ล้านคนบนโลกใบนี้เรารู้สึกดีๆกับเขาคนนี้คนคนเดียวเนี่ยก็เก็บเกี่ยวพรที่จักรวาลส่งมาให้ว่าเออเป็นความรักความรู้สึกดีๆจงโฟกัสแต่ความรักอย่าไปโฟกัสเรื่องอื่นอย่าไปโฟกัสเรื่องการได้ครอบครองอะไรอย่างเงี้ยมีความสุขเมื่อคุณได้เจอเขามีความสุขเมื่อได้ยินเสียงเขาอะไรแบบนี้มีความสุขเมื่อได้เห็นรูปเขาเห็นภาพเขาเท่านั้นมันก็คือความสุขนึกถึงตอนวัยเด็กของพวกเราทุกๆคนอะวัยเด็กๆที่เราเริ่มเนี่ยวัยอัศวินถือถือไม้เท้าเนี่ยไอ้ไม่ใช่เด็กถือไม้เท้าเนี่ยจะเป็นการเริ่มที่จะแอบชอบคนนู้นแอบชอบคนนี้เราแค่แอบชอบเราก็มีความสุขแล้วอะเราไม่ต้องการให้เขาชอบตอบอะคุณจะต้องเอาพลังงานในวัยเด็กนะมาใช้คุณจะได้ไม่ทุกข์คุณจะได้ไม่เครียดแล้วคุณจะมีความสุขเหมือนเด็กวัยเอ่อสิบสี่ สิบห้าอย่างที่บอกไปนั่นแหละเราแอบชอบใครเราก็ไม่ได้บอกเขาเราก็เก็บความรู้สึกดีๆเดินผ่านเขาอะไรเขาก็แค่รู้สึกดีๆเขามาพูดแค่คำสองคำก็โอ้โหหน้าแดงอะไรแบบนั้นน่ะมันเป็นพลังงานที่น่ารักนะจงเก็บเกี่ยวความรักที่เป็นแบบนั้นน่ะทุกคนควรมีถ้าในเมื่อมันยังไม่ลงตัวถ้าในเมื่อจังหวะหรือไทม์ไลน์มันยังไม่เหมาะสมเนี่ยก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเขาไปมันคือความสุขที่คุณจะดึงดูดพลังงานดีๆหรือ vibration แห่งความรักเนี่ยก็คือเป็นเป็นความถี่ที่สูงเนี่ยเราก็เก็บเกี่ยวเอาความถี่ตรงนี้แล้วสิ่งดีๆมันก็จะตามมาคุณก็จะมีความสุขในทุกๆวันนั่นแหละมันก็คือสิ่งที่ได้แล้วคุณก็จะสวยขึ้นหล่อขึ้นอะไรดีๆก็จะเข้ามาเพราะพลังงานของคุณดีนะคะก็สำหรับวันนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ